มีใครยังทำแบบเดิมๆอยู่ไหม นั่งรอรับลูกค้า รอลุ้นว่าเมื่อไหร่ลูกค้าจะมา รอแล้วก็รอ น่าจะมีแบบนี้เยอะมาก เพราะว่าบางคนเราทำธุรกิจร้านแว่นตาเนี่ยนะครับ ก็ยังทำเหมือน สามสิบ ปีที่แล้วอยู่ มาถึงวันนี้มันก็คงไม่สายเกินไปหรอกครับ ถ้าเราเริ่มต้น ไม่มีคำว่าสาย เราจะเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเรายังทำเหมือนเดิมบอกได้เลยนะครับว่าเราสู้รายใหญ่ไม่ได้ ทุกคนก็จะมองมันมืดแปดด้านไปหมดใช่ไหมครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเราดูแลเอาเป็นว่าถ้าหน้าร้านของเราเนี่ยนะครับ ดูดีสะอาดและพร้อมที่จะให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ โดยเน้นความน่าเชื่อถือให้สีสันสว่าง แล้วก็ดูสะอาด แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพ เราอยู่ได้สบาย แล้วก็อยู่ได้แบบยั่งยืนนะครับ เพราะแว่นตาที่เราเข้าใจเนี่ย มันไม่ใช่แค่ดูแลสายตาลูกค้า แต่มันคือการดูแลบุคลิกลูกค้านะครับ แต่ตอนนี้เราจะอยู่ได้ยังไงนะครับ เราอย่าลืมมองข้ามประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ แล้วก็หัวใจของเรา ซึ่งเราทำได้มากกว่าร้าน เขามีสาขาเขาชนะเราด้วยระบบครับ ทุกอย่าง fix หมด แต่ของเราเนี่ยมัน flexible มันยืดหยุ่นได้ บางทีเราไปส่งแว่นลูกค้าที่บ้านยังได้เลย ไปวัดสายตาให้กับลูกค้าที่บ้านยังได้เลยนะครับ บางทีเรามีส่วนลดให้กับลูกค้ายังได้เลย หลายคนทำได้แบบตัวเองไม่รู้ตัวว่าเรามีจุดแข็ง เรามีจุดยืนที่เราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ นั่นคือเราก็ได้ใจลูกค้าไงนะครับ เข้าถึงเข้าใจหัวใจใกล้ชิดกับลูกค้ามากกว่านะครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะมาคุยกันแล้วมีเวิร์กช็อปมี case study นะครับ ทุกท่านอย่าลืมนะครับ แม้กระทั่งการวัดสายตา การแนะนำกรอบ การแนะนำเลนส์นะครับ หรือว่าการประกอบแว่น รวมไปถึงการดัดปรับแต่งทรงนะครับ และสุดท้ายก็คือการบริการก่อนและหลังการขาย ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ร้านที่เป็นระบบครอบครัวหรือว่าคนที่มีสาขาเดียวนะครับ โดยเฉพาะเจ้าของร้านทำเองนะครับ มันจากใจถึงใจอยู่แล้ว ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว เพราะทุกวันนี้มันเราก็รู้นะครับ แต่บางทีเรามองข้าม เรามองแต่ในสิ่งที่มันมีกรอบที่เราจำกัดว่าเรามีสาขาอยู่แค่นี้จริงๆไม่ใช่ เราทำได้เยอะมากกว่านั้น ถ้าเจ้ารายใหญ่มันจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ เยอะแยะจิปาถะแต่ของเรายิงแค่รัศมี สิบ กิโลก็พอ ห้า กิโลก็พอ เอาให้ลูกค้า เดี๋ยวนี้ลูกค้าไม่ได้ไปซื้อไกลบ้านครับ อยู่ใกล้ๆที่สาขาของเรานั่นเอง นั่นคือมุมมองที่เราจะมาพูดคุยกัน แม้กระทั่งการวัดสายตา การแนะนำกรอบ การแนะนำ มันมีวิธีจุดขายที่ทำให้เรามัดใจลูกค้า เราเรียกว่าเสน่ห์ปลายขาแว่น แล้วให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันในวันนั้นนะครับ เรามาร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ เพิ่มคุณค่า แล้วก็เพิ่ม value ให้กับลูกค้าของเราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เรามีความลับไปคุยกัน ทุกคนอยู่ได้แบบยั่งยืน และที่สำคัญนะครับ เราจะเพิ่มยอดขาย แล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้น อยู่ได้แบบยั่งยืนยาวๆเลยทีเดียว แล้วพบกันนะครับ อาจารย์หน่องกำพลครับ